เดี๋ยวมันจะปิ๊งแล้วนะ เดี๋ยวฟังเสียงปิ๊ง เสียงสวรรค์และกลิ่นสวรรค์จะออกมา <laughs>
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่ายนะครับ GoShitKitchen สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไรเนี่ย ขอเล่า story ก่อนเลย คือเมื่อวานนะนั่งเล่นกับแมว แล้วทีนี้ก็แบบ ปิ๊งขึ้นมา เฮ้ย กาฟิล ทำลาซานญ่าดีกว่า
แล้วแมวพี่แชมป์ชื่ออะไรครับพี่
พี่เหรอมีแมวเอาตอนที่เหลือนะ ตอนนี้ก็จะมีแฮปปี้กับมันนี่2ตัว
อืม
ที่ไปสวรรค์แล้วก็เราก็ถือว่านะเราส่งมาเข้ามาได้แค่นี้แหละ นะอยู่กับเรามาครับนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำลาซานญ่ากันเลยนะครับวัตถุดิบทั้งหมดเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้พี่แชมป์จะมาสอนทำลาซานญ่าโดยที่เราไม่ใช้เตาอบนะพี่เนี่ย นั่งหาอุปกรณ์เพื่อนเนี่ยพี่เจอนี่มันเป็นถาดทำขนม ถาดทำขนมนะเป็นถาดแบบนี้ซึ่ง แม่งวางกับเตา induction แม่งเสือกติดว่ะ ดังนั้นเราจะใช้เตาเนี้ย ถาดเนี้ยกับเตา induction นะครับ แค่นั้นแหละไม่ต้องใช้เตาอบ เราก็ทำลาซานญ่าได้ นะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเทปนี้ ขึ้นเลเวลนะจะยากที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ง่ายมากแต่ไม่ถึงกับขั้นยากมากถ้าทำตาม step by step ทุกขั้นตอนได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วแล้วมาเริ่มกันเลย ครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นหอมหั่นกระเทียมก่อนนะครับผม นะเราทำ ง่ายกระเทียมเนี่ยเราทุบก่อนนะ 4 กลีบพอแล้วเราก็จะสับ สับให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากถ้าใครเบื่อก็ skip ได้นะ5 วิ 10 วิกันไป
อันนี้ที่มาหรือเปล่าที่เขาบอกว่าแบบใหม่แบบสับอะไรเงี้ย
อะไรนะ
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับคืออะไรจ๊ะ
ฮะ แบบใหม่แบบสับก็แบบก็ใหม่ๆมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
พอละ สับไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอากระทะมาใส่เลย แล้วก็หอมใหญ่นะฮะ
แล้วทำไมอันเล็กจังอะ
ฮะ
ทำไมอันเล็กจังอะ
ใช่มันลูกเล็กที่มีอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าที่จะขึ้นสูตรตรงนี้เนี่ยก็แค่ครึ่งลูกพอ
เอาแล้วสรุปมันแล้วทำไมหอมใหญ่ลูกมันเล็กอะ
ก็ ที่มันได้มามันเล็กอ่ะมันมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอาแล้วสรุปมันคือหอมใหญ่หรือหอมเล็ก
มันเป็นหอมใหญ่ครับผม
แต่เป็นลูกเล็ก
ใช่อยากรู้ไหมหอมใหญ่กับหอมเล็กต่างกันไง
ทำไง
หอมใหญ่อย่างนี้ แล้วหอมเล็กแค่นี้แหละ
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วเราใช้ชาลอตได้ไหมพี่หอม
ได้เหมือนกันครับชาลอตหรือชาลอตคืออะไรคืออาจจะเป็น
หอมแดง
หอมแขก ชาลอตหรือหอมแขกก็ได้มันก็จะหวานอีกแบบหนึ่ง ใช้ได้เหมือนกันครับหอมแดงเล็กก็ได้ เต่าเล็กๆพอ นะ แล้วเราก็จะมาเตรียมเนื้อนะครับผม ลาซานญ่าเนื้อเนี่ย รสชาติเนื้อมันบางทีเนี่ย ถ้าคนแบบอิตาเลียนทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นลาซานญ่าหรือจะเป็น meatball เนี่ยเขาจะเอาเนื้อกับเนื้อหมูมาผสมกัน พี่ก็จะผสมนิดนึงนะครับอัตราส่วนอาจจะเป็น8:2ก็ได้ พี่วันนี้ก็จะประมาณ7:3นะ เนื้อ 70% หมู 30% แต่ถ้าเราจะผสมคือเราจะไม่ใส่ผัดเลยนะเราจะ ใส่แล้วเนี่ย นวดก่อนนะครับเราจะ นวดเนื้อนะครับผม นวดเนื้อทำยังไงครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนวิธีนวดกันอย่างแรกนะครับ ดาดาดา ดาดา รู้นะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เราจะนวดเนื้อกับตัวเนื้อหมูเนี่ยให้มันเข้ากันก่อนนะครับไม่งั้นเวลาไปผัดเนี่ยถ้าเราไม่ได้นวดเนี่ยมันเนื้อมันจะแยกจากกันรสชาติมันจะไม่ผสมรวมกันด้วยความที่หมูมันจะมีรสชาติ ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะ เบากว่าเนื้อเนื้อจะแรงเกินไปบางทีทำแล้วเนื้อ ถ้าใส่เนื้อไปอย่างเดียวมันค่อนข้างกระด้างเขาจะใส่หมูลงไปนะฮะ
แล้วถ้าเป็นสมมุติถ้าไม่ทานเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหมูล้วน
หมูได้หมูล้วนได้ครับ
แต่ถ้าไม่ทานหมูสมมุติว่าเป็นเนื้อผสมไก่อะไรอย่างเงี้ย work ไหม
เนื้อผสมไก่ค่อนข้างรสชาติไก่มันจะไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเท่าไหร่นะ
อ๋อแต่
แต่ถ้าเป็นไก่ผสมหมูพอได้อยู่นะ
อ๋อแต่ถ้าเนื้อล้วน
เออ ใช่มึงคือถ้านึกอ่ะเหมือนอารมณ์หมูมันเป็นรสชาติที่อยู่ตรงกลางระหว่างเนื้อกับไก่ เออ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าเตาเราจะเริ่มผัดกันนะครับ เรามีกระเทียมเรามีหัวหอมแล้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะน้ำมันพืชนะครับยังไม่ลงน้ำมันมะกอกนะน้ำมันมะกอกเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนจบนะครับผมน้ำมันพืชใส่ไปเลยนะครับ ตะหยิว ตะหยิวอยู่ไหนตะหยิว ครับ เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆนะครับพอ หอมกับกระเทียมสุกเราก็จะลงเนื้อแล้วก็ herb แห้งนะครับ เราลง herb แห้งได้เลยนะครับตอนนี้เราจะได้เจียว herb ทีนี้เราจะสอนก่อน herb แห้งที่เราจะใส่วันนี้มีใบไทม์กับใบโรสแมรี่นะครับถามว่า herb แห้งกับ herb สดต่างกันยังไงนะ herb แห้งเนี่ยก็คือเอา herb สดไปตากแห้งแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่ามันถูกน้ำมันออกไปแล้วเนี่ยดังนั้นกลิ่นมันจะออกได้ดีที่สุดก็คือต้องเจียวกับน้ำมันนะฮะอันนี้เป็นโรสแมรี่นะครับ
อันนี้อย่าเรียกว่า herb แห้งเลยฮะ
ครับ
มันตายครับพี่
มันตายคาต้นนะฮะแล้วเราก็เอามาเด็ดนะครับอันนี้โรสแมรี่แล้วก็ใบไทม์แต่ถ้าเป็นตัว
เอ๊ะ
herb สดนะที่เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็คือเราก็เด็ดออกมาใช้ได้เลยนะจะใช้ใส่จังหวะไหนก็ได้ตอนจบก็ได้กลิ่นก็จะออกเหมือนกันแต่ถ้าเป็น herb แห้งเนี่ยคุณจะใส่ตอนนี้ตอนที่ผัดกับน้ำมันตอนที่เจียวกับน้ำมันกลิ่นมันจะฟุ้งมาก
ถ้าบอกว่าใส่ตอนไหนก็ได้ตอนนี้เที่ยงผมใส่ตอน2 ทุ่มได้ไหมพี่
ใส่ตอนกี่ทุ่มนะ
2 ทุ่ม
ใส่ตอน2 ทุ่มก็คงจะได้กินตอนเช้าอ่ะนะ อยู่อยากกินตอนไหนอ่ะ
ฮะจะกินตอนนี้พี่จะใส่ตอน2 ทุ่มได้ไหมไม่ว่าง
ผัดเสร็จแล้วผัดเนี่ยสุกหัวหอมกับนั่นเริ่มสุกแล้วเอาหมูกับเนื้อลงไปนะฮะ
สุกนี่แบบเอาสุกสีใสหรือสุก caramelize พี่
เอาแค่ใสๆพอครับผม ดีนะไม่บอกสุกไหนพี่สุกแรกของเดือนหรือเปล่าเงินเดือนยังมีอยู่ออกไปเที่ยวกลางคืนกันได้
เที่ยวไม่ได้ครับ
อ๋อใช่เที่ยวไม่ได้แล้ว
โดนล็อกดาวน์ครับพี่
ขึ้นวันที่วันนี้ถ่ายวันที่เท่าไหร่ ที่เปิดร้านอาหารอยู่
เออแล้วประกาศล็อกดาวน์ตอนไหน 01:15
โคตรบ้าเลย
บ้าไปแล้ว
ระหว่างที่เนื้อยังดิบอยู่นะใส่เกลือกับพริกไทยนะครับ เกลือกับพริกไทยเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยขึ้นปริมาณเท่าไหร่ว่าใส่ไปเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ fix มันขึ้นอยู่กับความชอบของเรามันเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ตายตัวนะครับ
ไตคุณทนได้แค่ไหนก็ใส่ไปครับหมดขวดเลย
อ้าวไม่มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการตอนใส่ถ้าเกลือใส่ตอนเนื้อสัตว์หรือผักดิบเนี่ยมันจะช่วยชูรสอาหาร แต่ถ้าใส่ตอนสุกแล้วมันจะทำให้เค็ม
อะ
ขึ้น เป็นการปรุงรส
เอาก็ไม่ได้ใส่ให้เพื่อเค็มหรอพี่
ให้เค็มขึ้น <laughs>
แล้วถ้าแบบพี่เลนอะใส่ซีอิ๊วน้ำมันหอย
บางคนก็บางร้านก็แอบใส่นะเพราะว่ามันด้วยการที่ว่ามันขายคนไทยไง
อ๋อเหรอ
คนไทยมันลึกๆอ่ะ บางคนแบบกินแต่กินฝาเขียวใส่ฝาเขียวลงไปเฮ้ยบางร้านมันใส่จริง พี่ก็งงเหมือนกัน
เออเคยเห็นนะบางคนแบบโอเคแบบสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยโบโลนีสเนี้ยพี่ของแม็กกี้หน่อยมาหยอดอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็อร่อยแบบงงๆอ่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนอิตาลีมาเห็นแล้วแบบจะกรี๊ด
ขอพริกไทยหน่อย โอ้แม่เจ้า
จะกรี๊ดใส่หน้าหรือเปล่าไม่รู้ ฟาดหน้าด้วยกระเป๋าโบเทก้านะ
เราจะผัดมันนะทำแยกให้มันเป็นเม็ดๆก่อนนะครับแล้วเราจะทำให้มันเกรียมนิดนึง เดี๋ยวทำให้เป็นเม็ดๆก่อนแล้วเราจะทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งให้มันกึ่งเกรียมกึ่งไหม้นิดนึงนะฮะ กระจายกระจายกระแปมันนะครับ ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากตอนนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพี่จะมาพูดเรื่องนี้อย่างหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปซอสมะเขือเทศพี่ใช้เป็นมะเขือเทศกระป๋อง มะเขือเทศกระป๋องพี่ใช้2แบบอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมะเขือเทศแบบอิตาเลียน เป็นมะเขือเทศแบบยาวๆหน่อยตัวนี้จะให้รสที่แบบหวาน อร่อยส่วนตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศท้อธรรมดาแบบปอกเปลือกแล้วสับแล้วเนี่ย อันนี้จะให้ตัวเนื้อซอสให้มันเยอะขึ้น ถามว่าทำไมต้องผสมเพราะตัวนี้แพงตัวนี้ตกกระป๋องประมาณ 60-70 ตัวนี้ตกกระป๋องประมาณ50 บาทถ้าใส่2กระป๋องนี้ก็ได้ถือว่าจบเลยอร่อยเลย จบเลยอร่อยเลยแต่ว่า แล้วแต่คน กำลังทรัพย์ไม่ก็ถ้ากำลังทรัพย์ดี2กระป๋องอันนี้แต่ถ้ากำลังทรัพย์ไม่มีก็ผสมกัน นะ
แล้วถ้าใช้ซอสมะเขือเทศแบบ ketchup เฉยๆอะพี่ได้ไหมอะ
Ketchup ใส่วันนี้ใส่ครับแต่ว่าถ้า ketchup เฉยๆใส่มันจะหวานวันนี้เราจะใส่ ketchup เป็นเครื่องปรุงเป็นตัวทำให้เขาเรียกว่าดึงเป็นตัว ดึงคุมโทนดึงรสหวานออกมานะซึ่งตัวนี้มันจะไม่หวานเท่าไหร่ครับเป็นมะเขือเทศอะมะเขือเทศเลยอะ ผัดไปเรื่อยๆฮะนะน้ำซุปเนื้อเริ่มออกแล้วนะครับ โอเคพยายามเนี่ยเห็นเนื้อเป็นก้อนๆเราพยายามบี้มันให้เป็นเม็ดๆเล็กๆนะฮะ อันนี้คือลักษณะของมะเขือเนื้อมะเขือเทศสับนะฮะเนี่ยมันจะสับแล้วจะสับหยาบอันนี้ ใส่ไปเลย
แต่ถ้าขยันก็สับมะเขือเทศสดไปใช่ไหม
มีทำได้อยู่แต่ว่าจะใช้เวลาเคี่ยวนิดนึงเพราะว่ามะเขือเทศมันยังไม่สุก อันนี้มันจะสุกมาละอันนี้เป็นมะเขือเทศ
อันนี้มัน
อิตาเลียนนะครับอันนี้จะละเอียดกว่านะฮะดูนะ ดูความแตกต่างได้
แล้วไอ้ tomato puree อะพี่ที่มันเป็นแบบกระป๋องเล็กๆอะเหมือนกระป๋องสีรสอะ
มันจะเป็น paste มันจะเนี่ยนี่จริงๆนี่ก็คือ puree นะ นี่ก็คืออันนี้ puree แบบ puree แบบเป็น paste เลยอันนั้นจะเข้มข้นมากใส่ถ้าใส่ก็คือใส่นิดเดียวพอ แต่การใส่นะต้องใส่แล้วเพื่อผัดให้มันงวดแล้วให้รสชาติมะเขือเทศมันหวานถ้าจะใช้แบบนั้นนะ พี่รู้สึกว่า มันแบบว่าทำยากไปคือต้องมานั่งผัดให้มันหวานว่าถ้าผัดปุ๊บแล้วใส่มะเขือเทศธรรมดาไปมันจะเปรี้ยวแหลมพี่ว่าคนที่ไม่มี skill ทำอาหารมันทำยากไปพี่เลยใช้อย่างนี้ดีกว่า แล้ว ใส่มะเขือเทศเสร็จปุ๊บ เราเอาซอสมะเขือเทศ ketchup นะฮะพี่ไม่ได้ซื้อใหม่นะพี่เอามะเขือเทศ ketchup ที่เหลือจากในตู้เย็นเพื่อนพี่อะสักประมาณ 4-5 ซองที่มันแถมมากับพวก ฟาสต์ฟู้ดอาหารอะไรพวกเนี้ย ช่วยเคลียร์มันบอกช่วยเคลียร์หน่อย คือของมันเยอะของแบบที่เก็บมาไว้ก็ไม่ได้กินเสียดายอะไรเงี้ย ที่เบาไฟนะฮะ ให้มัน simmer ไปเรื่อยๆ ใส่ประมาณ5ซองได้ ตัวนี้ใส่เหมือนเป็นตัวปรุงรสนะแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วเพราะพวกนี้มันมีน้ำตาลเยอะประมาณหนึ่ง หวานแล้ว อาจจะเกิน5 ซองฮะ เดี๋ยวชิมดูก่อน แล้วก็ตั้งไฟกลางมานะครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนมะเขือเทศเนี่ยกับเนื้อเนี่ย เขาเรียกว่ารสชาติของมันเนี่ยนัวกันเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ จะบอกว่าเนื้อเดียวกันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นคนละเนื้อกันแต่ว่าการที่เราเคี่ยวเนี่ยมันจะทำให้รสชาติของเนื้อกับมะเขือเทศรวมกันนะฮะอยู่ในหม้อเดียวอยู่ในชามเดียวกันนะฮะ ใช้เคี่ยวเวลาเนี้ยประมาณ20 นาทีนะครับ เปิดไฟกลางไปแล้วคอยคนไม่ให้มันไหม้ตูด ไม่ต้องสับนะฉีก น้ำมันมะกอก โอเค ไม่กดนะเอาตอนนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆสัก10 นาทีละพี่ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำเบชาเมลนะเดี๋ยวอันนี้ยังเคี่ยวต่ออีกสัก10 นาทีพี่ก็จะผักมาก็เปิดไฟก่อนนะครับ มาเราก็จะมาเห็นนี่ด้วยอันนี้หม้อนี้เราจะมาทำเบชาเมลเบชาเมลคืออะไรเบชาเมลคือถ้าพูดง่ายๆเหมือนนมอ่ะที่เรามาตีกับแป้งให้มันข้นขึ้นนะครับ ก็พี่ลงเนยไปละประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วครับผม ใส่เนยไปตั้งไฟแล้วก็น้ำมันนิดหน่อย มันเล็กสัก2 ช้อนโต๊ะ เบชาเมลเราก็ต้องผัด สิ่งที่เป็นไขมันก่อนกับ ตัวของแป้งนะ กดลงไป นี่ โอเค วันนี้มีเนยมีน้ำมันแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอให้เนยละลายน้ำมันร้อนก่อนนะแล้วก็จะลงแป้งเข้าไป อัตราส่วนของแป้งกับนมประมาณเท่าไหร่ นมเนี่ย250 ml กับแป้ง1 ช้อนโต๊ะนะฮะ แป้งอเนกประสงค์ธรรมดาเลย แต่ว่าอันนี้พี่แบ่งมาจากร้านก็เลยใส่ถุงนะใช้หลายงานแล้ว ใกล้จะหมดแล้วเราอย่าใส่ตอนแบบว่าน้ำมันร้อนเกินไปนะครับ สังเกตนะวิธีใส่นะพี่ขอกล้องหน่อยนะเวลาลงแป้ง ลงปุ๊บถ้าแป้งฟูแปลว่าน้ำมันร้อนได้ที่นะครับแต่อย่าน้ำมันร้อนเกินไปเดี๋ยวแป้งมันจะเขาเรียกไหม้ เหลือนิดเดียวก็ใส่ไป โอเคพอมันฟูเงี้ย เราเอาตะกร้อลงคนเลยนะฮะ คนให้มันแตกนะครับ ถ้าร้อนไปก็ยกออกนะแล้วก็คนเลย พอคนแตกแล้วปุ๊บนม1 ถ้วยกันนะครับ จะใส่ประมาณใช้ประมาณ250 ml ก็2 ถ้วยเนาะ ใส่นมรีบคนเลยนะฮะให้มันเป็นเนื้อเดียวกับแป้ง นมอีกถ้วยหนึ่ง กะเอานะ ประมาณ500 ml โดยประมาณ
ไม่ใช้ครีมได้ไหมครับ
ใช้ครีมไม่ได้ครับครีมมันไขมันมันเยอะไป
คุกกิ้ง
ก็คนนะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือนะครับใช้ไฟกลางหรืออ่อนนะฮะ คนไปเรื่อย แรกๆอาจจะหยุดอาจจะพักได้แต่ถ้ามันเริ่มข้นเมื่อไหร่ห้ามหยุดไม่งั้นก้นจะไหม้เนี่ยคือจุดสำคัญเลยของการทำเบชาเมล ตอนนี้หยุดได้ นะพอเดือดปุ๊บ มันจะเริ่มเป็นเนื้อข้นๆ ขออีกหน่อยนึง เนี่ยตรงนี้ห้ามหยุดเลยนะครับไปเรื่อยๆคนเรื่อยๆไม่ต้องเร็วมาก
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เราไม่ต้องการให้อากาศเข้าไปแต่เราต้องการแบบว่า ไม่ให้มันอยู่กับที่ฮะไม่งั้นก้นไหม้ นิดนึงนะครับ โอเคเสร็จ ครับ เสร็จแล้วได้ที่นะเดี๋ยวปิดกระโปรงด้วยครับ โอเคกระทะร้อนนะเอามาวาง มาเดี๋ยวให้ดูลักษณะของซอสก่อนนะครับ ดูมันจะมีความเป็นน้ำเล็กน้อยนะครับผมคลุกคลิกนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อมีอะไร ต้องการอย่างนี้นะครับไม่ให้แห้งไปไม่ให้น้ำไป เราจะมาเตรียมรวมร่างเรามีอะไรมั่งไส้ในมีแผ่นลาซานญ่านะฮะก็จะมี อย่างนี้นะครับผม มีแผ่นลาซานญ่า มีเบชาเมล ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ช้อนใส่เลยมีเบชาเมล แล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสนะครับ พี่จะทำโดยใช้ถาดเนี้ยวางกับเตา induction ทีเนี้ย ถาดมันบางมากดังนั้นเนี่ยถ้าไฟแรงนิดนึงมันไหม้เลย พี่จะ protect มัน ด้วยการใช้กระดาษไข รองมันชั้นหนึ่งนะครับ ที่ลองทดลองทำแล้วกระดาษไข ถามว่าตัวแผ่นลาซานญ่าไหม้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าไหม้แบบหอมทานได้ แต่มันจะไม่ทำให้ไปติดกับตัวถาด ป้องกันไม่ให้ถาดเสียด้วยเพราะถาดนี้เป็นถาดทำเค้กทำคุกกี้ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับเราจะทำทั้งหมด4แผ่น4แผ่นต่อนั้นก็จะทั้งหมด8แผ่นนะ3ชั้นนะครับเริ่มอย่างแรกเลย ลงแผ่นก่อน วางลงแผ่นนะฮะเราจะไม่วางติดกัน สังเกตเราจะไม่วางติดกันเพราะเวลามันขยายมันจะขยายขึ้นเราจะวางให้มันมีแกปประมาณสักเซนหนึ่งนะฮะ โดยประมาณมีแกปเซนหนึ่งเพื่อขยายทั้งข้างๆนั่นด้วย แล้วเราก็จะเริ่มลง ซอส มะเขือเทศกับเนื้อก่อนเลยนะครับ ตักไปเลย
ไปเป็น layer อย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ ทำ3 layer นะครับ ส่วนแผ่นที่4ก็จะเป็นตัวปิดนะฮะ น้ำนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร เราพยายามวางปุ๊บ เดี๋ยวพอเวลาวางปุ๊บมันจะแบะออกมาข้างนอกของมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือเหมือนต้มเส้นไปด้วยเลยใช่ไหม
แล้ว ใช่ครับด้วยการที่เราทำให้มันมีน้ำเล็กน้อยเนี่ย จะทำให้เส้นเนี่ยแผ่นเนี่ยดูดน้ำซอสเข้าไป
อ๋อมันจะไม่กรอบไม่ไหม้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ โอเคปุ๊บ เบชาเมลนะฮะ ลงไป เสร็จแล้วอะไรชีสนะฮะ แล้วก็ ชั้นที่2นะครับ กดลงไปนะกดให้ซอสมันเลอะแผ่นบนด้วย กดเบาๆนะอย่ากดมากไม่งั้นมันจะแบะเนื้อมันจะแบะออกหมดนะฮะลงไป แล้วก็ซอส โอเค แล้วก็เบชาเมลปิด ชั้นนี้จะเบชาเมลกับชีสจะเยอะนิดนึงนะฮะ ชีสนี้ตามแรงศรัทธาและกำลังทรัพย์เลยนะครับชั้นนี้เนี่ย
หมดถุงนั้นเลยได้ไหมอะ
มันเกินไปน้อง <laughs> มันเกินไป มันไม่ได้เกินไปสำหรับรายการอาหารนะมันเกินไปสำหรับถาดนี่
สำหรับงบประมาณ
ใช่ โอเค จะให้พูดไหม
ฮะ
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
อือหือ อันนี้คือระหว่างที่เขาแบบมาดูแมวที่ห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ระหว่างเขารอดูแมวเราก็ทำให้เขากินจริงๆอ่ะต้องทำก่อนพอเขามาดูแมวเราแค่อุ่นให้เขากิน
แหมมันก็จะไม่มีอะไรถ่วงเขาไว้สิ
ฮะ
พี่นี่ไม่มี step แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยให้ท้องอิ่ม
ก็ต้องถ่วงเขานิดนึง
ต้องท้องอิ่มมีแรงเว้ย
ฮะ
ต้องท้องอิ่มมีแรง
อ๋อ
มันจะได้ลากเกมมันนิดนึง
โอ้ย
<laughs> นะ ได้แล้วครับ น่ากินมั้ย
น่ากินมาก
เบชาเมล นิดนึงนะฮะ เบชาเมลมันจะเป็นตัวช่วยให้ชีสยืด
สาธุบุญนะนี่
แล้วก็เป็นซอส
สาธุบุญนะอันนี้หม้อแบบ โอ้ยเสียวฟันคนลุก
อะไรนะ
คนลุก กู
เสร็จแล้ว ก่อนเข้าเตาอบนะครับเดี๋ยวเราจะปิดมันไว้เห็นไหมมันจะมีน้ำ ของมันอยู่ที่เป็นซอสไหลออกมานะน้ำตัวเนี้ย ถ้าเดี๋ยวเราจะปิดฟอยล์แล้วก็เอาไปตั้งไฟน้ำพวกนี้จะทำให้ตัวเส้นมันสุกของมันเอง เราไม่ต้อง ไปเขาเรียกว่าไปต้มเส้นก่อนก็ได้เสียเวลา ตรงขอบเอาให้แน่นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเจาะ นิดนึงนะครับ เจาะระบายมัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้งเตากันเลย เราก็จะมาตั้งไฟนะฮะ เราจะมาตั้งไฟเงี้ยด้วยความที่ว่า ตัวเนี้ย เราจะทำยาวไม่ได้เพราะว่าการที่ไฟตั้งอยู่ตรงเนี้ย ไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ก้นไหม้ดังนั้นเนี่ยเราจะ ทำแค่2นาที แล้วก็หยุด4นาที แล้วก็2นาทีใหม่หยุด4นาทีทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณ4รอบนะครับ เนี่ยระหว่างที่เกิดไฟเนี่ยใช้ประมาณไฟกลางนะครับ พี่ก็จะขยับจุดไปเรื่อยๆไม่ให้มันโฟกัสความร้อนอยู่ที่จุดเดียว ครับก็ได้แล้วนะครับ สรุปผมทำเนี่ยสำหรับถาดเนี้ยแค่3รอบ แล้วก็เราพักต่อ 10-15 นาทีนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดว่าเป็นยังไงนะครับสามารถว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกพี่บอกว่า4รอบทำไมเป็น3รอบซึ่งพอยต์ของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลักษณะของถาด เตาเนี่ย ตัวเตาเนี่ยตัวกระจายความร้อนมันแค่นี้แต่ถ้าเราทำเป็นถาดยาวอาจจะทำเป็น3ตอนนะฮะมันก็จะ ต้องใช้เวลาหรือมากกว่าปกติเพื่อที่จะกระจายความร้อนได้เท่ากันดังนั้นเนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่ผมทำเนี่ยมันเล็กลงมาจากที่เคยทำ มันใช้แค่3รอบก็พอถามว่ารู้ได้ไง ตอนที่พอรอบที่3เนี่ย พอยเลยนะครับถ้าเราได้ยินเสียงเดือดจากข้างในอ่ะ ไวขึ้นเวลาเราจับ2นาทีเนี่ยพอเราเตาเริ่มเปิดปุ๊บมันจะไม่เดือดเลยถ้าเดือดเลยแปลว่าน้ำข้างในมันเริ่มน้อยละ มันเดือดไวขึ้นตอนระหว่างที่จับ2นาทีแล้วก็กลิ่นไหม้อ่อนๆมันเริ่มออกมาผมรู้แล้วว่าโอเคมันได้ที่แล้ว ดังนั้นทำ3อันนี้สำหรับตัวนี้ถ้าใช้ถาดไซส์นี้3รอบนะครับแล้วก็พักไว้อีก 10-15 นาทีเรามาแกะดูนะครับ ว้าว ชีสติดมานิดนึงนะฮะ ก็
ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติพี่ก็กินแล้วใช่ไหม
จริงๆก็กิน อร่อย ใส่ CG กาฟิลมาหน่อย
ไม่ปกติก็กินนะเนี่ย
ใส่ CG กาฟิลมากิน เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพอเย็นปุ๊บเราก็จะเอาเข้าตู้เย็น หรือทิ้งไว้ข้างนอกสัก2 ชั่วโมงแล้วก็อบซ้ำหรือเราตักเข้าเวฟซ้ำก็กินได้แล้วนะแต่ว่าเราต้องทิ้งไว้อย่างน้อยเนี่ย อย่างเงี้ย2 ชั่วโมงเพื่อให้ซอสทุกสิ่งทุกอย่างมันเซ็ตมันเข้ารสชาติจะเข้าที่มากกว่านี้ ครับเดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเอาเข้าตู้เย็น ครับอ่ะ ตอนนี้เราทำลาซานญ่าเสร็จแล้วอย่างที่บอกนะครับลาซานญ่าเนี่ย เราทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำเสร็จแล้วเราทานเลยมันจะไม่อร่อยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราเก็บไว้ในตู้เย็นสักคืนนึงหรือว่าวางทิ้งไว้อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงเนี่ยให้เส้นชีสและทุกสิ่งอย่างมันเซตกันเวลาตักหรือเวลาอะไรออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นก้อนเป็นชิ้นเดียวกันอย่างพี่เนี่ยเอาเข้าฟรีซไปเลย นะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาละลายแล้วน่าจะได้ละมาเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อยังไม่ละลายเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งดีมันตัดได้ง่าย มาอันนี้นะฮะ ตัดได้ง่ายนะครับ
พี่ครับเอาเข้าช่องอะไรนะครับพี่
เห็นไหม ครับผม ช่องแช่แข็งไปเลย freezer ไปเลยครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาหาอุปกรณ์ตัดกันนะฮะ พี่จะยกออกมาทั้งถาดเลยเนี่ยเห็นไหมเราใส่ไอตัวกระดาษไขไปรองหนึ่ง ตัวก้นจะได้ไม่ไหม้นะแล้วก็ มันจะได้ยกมาแล้วก็ตัดออกมาง่ายๆนะครับ เยอะ ปึ๊บ ครับ แล้วก็
นึกถึงแบบพวกไอติมตัดอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> อันนี้กึ่งแข็งกึ่งนิ่มนะเดี๋ยว ครับชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง ด้วยความที่ว่า ห้องเพื่อนพี่นะฮะเขาไม่มีจานกระเบื้องพี่แต่พี่เจอถ้วยกระเบื้องแทนสวยๆ กับถ้วยแก้วนะ เดี๋ยวมันจะปิ้งแล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงปิ้งเสียงสวรรค์และกลิ่นสวรรค์จะออกมา <laughs> โอ้ยร้อนร้อนร้อน จริง โอ้ยอีกจานหนึ่ง ใช้เวลาถ้ามันแข็งๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีแต่ถ้าไม่แข็งเนี่ยสัก2 นาที3 นาทีก็พอนะ โอเค ชีสก็ลองดูนะฮะ เราอาจจะไม่มีเตาอบแต่มันก็นั่นได้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ เราจะไปกันแล้วนะครับ ที่จะไปกินแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ดูไปถึงตอนนี้นะครับ รักกันมาก รักกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter และ TikTok นะครับ ตอนนี้เรามี TikTok แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ เชฟขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราทำลาซานญ่าเสร็จแล้ว อย่างที่บอกนะครับ ลาซานญ่าเนี่ย เราทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราทานเลยมันจะไม่อร่อย ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราเก็บไว้ในตู้เย็นสักคืนนึง หรือว่าวางทิ้งไว้อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงเนี่ย ให้เส้นชีสและทุกสิ่งอย่างมันเซตกันเวลาตักหรือเวลาอะไรออกมาเนี่ย มันจะได้เป็นก้อนเป็นชิ้นเดียวกันอย่างพี่เนี่ยเอาเข้าฟรีซไปเลย นะ แล้วก็เนี่ยจะเอาออกมาละลายแล้ว น่าจะได้ละ มาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยังไม่ละลายเท่าไหร่นะฮะ